AunPun Vlogs สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูอยู่ที่ HarborLand ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอัณปัณ วันนี้เรามาเล่น HarborLand กันเหรอคะ
ใช่ดูดิ
ไหนโอ้โห เป็นดินแดนไดโนเสาร์ด้วยค่ะ น้องอัณปัณสูงถึงร้อยหนึ่งร้อยหรือยังคะ ยังค่ะ เพราะฉะนั้นโซนของน้องอัณปัณจะอยู่ด้านบนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเล่นโซนด้านบนกัน โดยเราจะปีนขึ้นไปบนนั้น
โอเค ไปกันเลย
บนนั้นใช่ไหมคะ รอด้วยค่ะ น้องอัณปัณรอแม่ด้วย โอเค ไป
เอาไป
อืม โอ้ โหมันสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ว้าวจ๊ะเอ๋ อัณปัณปีนได้เก่งมากๆเลย หางนิ่งๆ น้องอัณปัณกระเด้งกระเด้งกระเด้งลงไปเลยเหรอคะ
อยากเล่นกระดานลื่นอ่ะ
อันไหนคะ ได้สิ
จะลงก่อนนะ
บ๊ายบาย
ฮ่า
โอ้
แม่ สไลเดอร์
อึ๊บ
หน้าวางเลย
อันนี้เป็น ด่านอะไรคะเนี่ย
ดาน
roller slide ค่ะ อ่า
วางเลย
อ่าวางเลยค่ะหนูลงหนูลงไปนั่งนะคะแล้วก็จับสีเหลืองๆเอาไว้ แล้วก็พร้อมหรือยังคะ
มาแล้ว
พร้อมแล้วนะคะแม่จะพาไปแล้วนะ
เย้
ว้าว
เย้ เย้
จับสองข้างเลย
โอ้ หนูกระดือไปเองเลย
ว้า
หนูกระดือไปเองเลยนะ
วเก่งจังเลย สนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ
เอาไปเก็บไอ้หน่อย
อ่าเอาเก็บแทนเก็บพื้นที่นะ เป็นด่านบอลโซนทางนี้ไงลูก ว้าวมีลูกบอลสีสัน หลากสีมากมาย เราเล่นอันไหนก่อนดี ให้ลูกบอลดูดแล้วปล่อยลงมาดีไหมคะ เอาเลยตรงนี้ไหม
เออ
พออย่างนี้มันจะดูดลูกบอลขึ้นไปค่ะทุกคนแล้วมันก็จะเอาไปใส่อยู่ตรงกลางแบบนี้ โอ้โห โอ้มันดูดได้ดีมากเลย อันปันมาช่วยเร็ว โอ้
Oh my god!
อันปันรอแล้วค่ะ อันปันนอนรอใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวรอให้มันตกลงมาอันปันขยับขึ้นมานิดนึงลูก มาอีกขึ้นมาอีก เออตรงหรือยังนะ น่าจะตรงแล้วล่ะ รอเลยนะ ตกลงมา เย้ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ มันสนุกไหมคะอ๋อเล่นอันนี้ไหมคะ
อ้าว เอา
นี่อันนี้ไหมเขาบอกว่า
ขอกดปุ่ม
ให้กดปุ่ม
ปุ่มอยู่ไหน
กดปุ่มอยู่ไหนคะ มีปุ่มไหม
ปุ่มอยู่ไหนอ่ะ
ปุ่มอยู่นี่ค่ะมากดเลยเร็ว แล้วเขาก็อย่างนี้โอ้
เอ๊ะ
บ๊ายบาย เย้ <laughs> เป็นลูกบอลสีแดง โอ้
Oh my god.
แม่มา แม่กลัวสไลเดอร์อันยาวไหม
อะไรนะคะ
แม่กลัวสไลเดอร์อันยาวไหม
ไม่กลัวเลยค่ะ
แล้วแม่มา
น้องมันลงมาเลย
แม่ลงอันนี้
ให้แม่ลงด้วยเหรอคะ อุ๊ยอันนั้นคืออะไรคะที่พ่อ อ๋อโอ้โอ้ <laughs> เวลาเราเหยียบมันจะเปลี่ยนสีค่ะทุกคนดูสิ นี่
บาย
ว้าว
ใต้ลูก
กดปุ่ม กด
ว้า
ว้าวไปกดปุ่ม finish กดปุ่ม
เมื่อกี้หนูอด
finish แล้ว
กอดอกอะ
อันปันกดปุ่ม finish แล้ว เย้ เย้ ด่านนี้เป็นด่านสามเหลี่ยมแล้วปีนขึ้นมา โอ้โหปีนด้วยความเชี่ยวชาญ แล้วก็เดินไปตาม อันนี้มันเป็นเหมือนงูเลยค่ะมันเป็นทางเดินที่เป็นเหมือนงูเรายืนบนงูเหรอ
ใช่นะสิ
โอ้ เอ้ย เลือกสีอะไรคะ
นี่
สีแดงลงมาเลย
หนูก็ปุ่มอันนี้ ว้าว
โอ้
กอดอกไม่ทันเลย
อันปันคะ พ่อน้องอันปันไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เรามีภารกิจก็คือหาพ่อให้เจอ
ใช่
ไปค่ะอันปันหาพ่อให้เจอ พ่อหายไปไหนอยู่ดีๆเราเดินมานอกจากอันปันจะหลงกับแม่แล้วตอนนี้เราเจอกันแล้วแต่ว่าเราทั้งสองคนพลัดหลงกับพ่อแล้วค่ะ ที่นี่มันใหญ่มาก เราจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าเราหาพ่อไม่เจอเราจะกลับบ้านไม่ได้แน่ๆเลย
Oh no!
เห็นพ่อไหมคะลูก
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวหนูก็เห็นนะ
เดี๋ยวหนูก็เห็นเหรอ
อืม เข้าไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ ลงไปอีกแล้วเหรอคะ อันนี้มันลื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าว ไหนคะ ไหนพ่อคะ พ่ออยู่ในกองฟุตบอลลูกบอลนี่หรือเปล่า
ไหนคะ พ่ออยู่นี่
ไหนไหนพ่อ
นี่
โอ้หัวโขก
อืมพ่อแอบหนูทำไมอ่ะ
พ่อพ่อพัดหลงกับหนูตอนที่หนูวิ่งขึ้นไปใช่ไหมคะ เกือบไม่ได้กลับบ้านซะแล้วไม่ล่าเรา ลองปีนเองเลยแบบไม่จับลองดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้อ่ะ
ถ้าทำไม่ได้จะช่วยจับ ดีไหมคะ อ่าเดี๋ยวพ่อคอยพยุงให้แต่หนู
Oh no! ตกใจ
ตกเลยเหรอคะ อ่าเราต้องมือจับด้วยค่ะอ่าทีนี้พ่อจะช่วยจับแล้ว แต่เราจะไม่ช่วยอันปันปีนนะอันปันต้องค่อยๆปีน ต้องตั้งใจ อึ๊บ อ่าเอามือก้าวเข้ามาแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้นเลย อือหือ อีกนิดเดียวค่ะ ระฆังอยู่แค่เอื้อมตีเลยค่ะ โอ้โหเย้
ทุกคนมาดูนี่แล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ